ในที่สุดเราก็กลับมากับไอ้เกมบ้านี่อีกแล้ว PUBG ไส้กรอก เอ้ข้างหลังมันทำอะไรวะ อุลตร้าแมนงั้นเหรอรู้สึกว่าอุลตร้าแมนตัวนี้เหมือนรู้ว่าจะเคยดูอยู่นะตัว มันลืมชื่อมันเป็นเลยเขา ไอ้ตัวข้างหลังเหมือนเวนอมจริงเลย เอาละเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า <coughs> เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าทำเสียงปกติดีกว่าหรือว่าเสียงนี้ไม่ปกติ ก็ นี่ก็เป็นเกม PUBG ไส้กรอกที่ผมเคยลงเมื่อนานมาแล้ว ที่กลับมาทำนี่ไม่ได้ว่าอะไรนะคือเจ้าเกมเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยมันจะมาเปิดไทยแล้วนะก็ไปดูจากแฟนเพจของPUBG ไส้กรอกหรือ Sausage Man นะครับของไทยนะครับมีประกาศออกมาว่าเกมนี้จะเข้าไทยในไม่ช้านะครับพร้อมกับอีกหลายๆประเทศนะครับผมเป็นเซิร์ฟเอเชีย ดังนั้น ในเพจเนี่ยเขาได้บอกว่าเราสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วโดยใช้แอป TapTap ตอนนี้ในสมองผมก็คิดได้ว่าถ้ามันมาไทยแล้วเราอาจจะใช้แอป TapTap สามารถล็อกอินได้ก็ได้นะ หรือคือตอนเนี้ยไอ้เจ้าเกมเนี่ยมันก็สามารถใช้ Facebook ได้ด้วยนะหรือว่าอีเมลดังนั้น ตอนเนี้ยผมคิดว่าถ้ามันมาเซิร์ฟไทยเราน่าจะใช้ รหัสที่เป็นที่เราเล่นเซิร์ฟจีนมาเซิร์ฟไทยได้ นะ get นะซึ่งในคลิปเนี่ยผมก็ยังหาวิธีการตั้งชื่อคลิปไม่ได้ผมไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีอย่างเช่น คลิปนี้ผมจะมาอธิบายปัญหาเกี่ยวกับเกมไส้กรอก หรือจะเป็นปัญหาที่เจอกันบ่อยในเกมไส้กรอกหรือว่าจะเป็นการสอนแก้ปัญหาตรงนู้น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 ตรงนี้ หรือว่า ช่างมันเถอะ ท่านผู้ชมเราคอมเมนต์บอกซิว่าจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี อะไรเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเราพากมาเยอะแล้วนะ คือตอนนี้เนี่ยผมเจ้าเกมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ เห็นเขาว่าเปลี่ยนภาษาได้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะบางรุ่นหรือเปล่าเพราะว่าของผมมันเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะก็ไม่เป็นอะไรนะจริงกดไปที่ตั้งค่ามันจะมีเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม แต่ว่ามันเปลี่ยนไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาละนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดในปัญหาแต่ละอย่างที่ท่านผู้ชมเจอกันเลยนะครับอย่างแรกที่ผมเห็นบ่อยก็คือแอปพลิเคชันไม่ใช่ตัวไฟล์ APK ไม่สามารถติดตั้งได้ก็คือมันขึ้นว่าไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกก่อนว่ามีหลายกรณีมากนะฮะว่าถ้ามันขึ้นแบบนั้นนะ กรณีแรกเลยก็คือโทรศัพท์ของเราอาจจะไม่รองรับเจ้าตัวเกมตัวนี้นะครับเพราะว่าเราไปโหลดมาเป็นไฟล์ APK นะครับถ้าเราไปโหลดใน Play Store เนี่ยถ้ามันไม่ถ้ามือถือไม่รองรับมันก็จะบอกว่า ไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชันก็คือมือถือไม่รองรับนะครับเพราะว่าถ้าโหลดใน Play Store เนี่ยมันก็จะขึ้นว่า ไม่รองรับเลยนะเพราะว่ามันเป็นใน Play Store ซึ่งถ้าเราไปโหลดในแอป TapTap มันเป็น APK มันก็ บางครั้งมันก็ไม่ได้บอกว่ามันโหลดไม่ได้นะแล้วก็ต้อง เวลาติดตั้งมันก็จะขึ้นมาติดตั้งไม่ได้นะ มาที่กรณีที่2นะครับในที่มือถือเราอาจจะไม่รองรับแล้วอาจจะเป็นที่ มือถือของเรา CPU หรือว่า RAM หรือว่าโทรศัพท์เราเนี่ยมันไม่ไหวที่จะเล่นนะครับก็คือ แรมมันน้อยนะครับแบบว่า เรียกว่าไงสเปคมันไม่พอที่จะเล่นนะมันก็เลยติดตั้งไม่ได้ กรณีต่อไป เราอาจจะต้องลองรีเครื่องนะครับแล้วก็ลองมาติดตั้งใหม่นะมันก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะเพราะของผมก็เคยขึ้นแบบนั้นแต่ว่าผมรีเครื่องแล้วมันก็ใช้ได้อะนะ เรียกว่าเป็นเทคนิคที่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ลองรีเครื่องดูนะเผื่อจะใช้ได้แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือมัน อาจจะกินพื้นที่เยอะกว่าที่คิดนะครับเพราะว่าเจ้าเกมตัวเนี้ยคือผมอ่ะไม่แน่ใจว่ามันกินพื้นที่จริงๆเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องไปดูก่อนด้วยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเคยโหลดเกมเจ้า Naruto Ultimate Storm Mobile นะในแอป TapTap ซึ่งในนั้นนะมันเขียนว่าเกมเนี่ยมันกินพื้นที่แค่1 กิกกว่าๆนะแต่พอติดตั้งเนี่ยมันไม่สามารถติดตั้งได้มันขึ้นว่าไม่ติดตั้งแอปพลิเคชันนะซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไงผมก็เลยลองรีเครื่องแล้วก็ดูสเปคโทรศัพท์ของผมผมคิดว่ามันน่าจะพอเล่นได้แต่ว่าถ้าที่ผมไปดูมามันใช้พื้นที่เยอะกว่าที่คิดก็คือเวลาเราติดตั้งเกม APK เนี่ยมันก็จะกินพื้นที่เราเพิ่มไปอีกนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลมาเจ้าเกมนารูโตะเนี่ยมันกินพื้นที่ประมาณ 5-6 จิกก็คือเราต้องเหลือพื้นที่ว่างประมาณนั้นนะซึ่งเจ้าเกมไส้กรอกก็ไม่แน่อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แต่อาจจะไม่กินเยอะขนาดนั้นมั้งเพราะว่าผมก็โหลดได้นะครับ เอาละนะก็เดี๋ยวต่อไปผมจะมาสอนเรื่องการ แก้อินเทอร์เน็ต ping นะครับซึ่งใครๆหลายๆคนก็เป็นเหมือนกันนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันนะครับ อย่างแรกที่ท่านผู้ชมจะต้องมีเลยก็คือแอป Speed CN ซึ่งก็เป็นคล้ายๆ VPN นะครับแล้วกดเข้าไปนะโหลดได้ใน Play Store นะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเราก็รอสักครู่นะครับต่อไปแล้วก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ทำการเลื่อนไปนะแล้วก็กด Enjoy Now นะครับหลังจากนั้นนะครับ ขึ้นแบบนี้แล้วเราทำการกดปุ่มตรงนี้ ที่ผมวงไว้นะกดเข้าไป ปุ๊บแล้วก็กด อนุญาตนะครับหลังที่อนุญาตเสร็จแล้วตรงนี้เรากด cancel นะมันเป็น VIP นะเราไม่ใช้นะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับแล้วกดตรงช่องว่างตรง หน้าจอโล่งๆนะหลังจากนั้นพอได้แบบนี้แล้วสีฟ้าๆอย่างนี้ก็คือมันเปิดแล้วนี่เห็นไหมด้านบนมันเขียน VPN นะครับเวลาเราไม่ใช้เราก็มาปิดนะครับเจ้าแอปตัวนี้มันก็จะช่วยเรื่อง เจ้าแอปตัวนี้สามารถช่วยเรื่องอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับเราลองเล่นแอปเกมจีนมันก็จะลื่นนะเดี๋ยวรอล็อกอินเข้าไปก่อนนะโอเคเข้ามาแล้วก็เห็นได้ว่าเข้าไวมากๆเลย เอาละเดี๋ยวผมก็ไม่รู้ว่ามัน รู้สึกว่าโหมดมันเปลี่ยนหรือยังผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นนานผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรมาใหม่มั่งนะ คือ ผมไม่มั่นใจว่าที่มันมาเปิดในไทยเพราะว่า คนไทยเราไปเล่นเยอะหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจอันนั้นก็อาจจะมีส่วนนะเพราะว่าช่วงนี้ใน TikTok เนี่ยคนไทยไปเล่นเยอะมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปในโหมดฝึกซ้อมกันดีกว่านะโหมดฝึกซ้อมโอเคโหมด อันไหนวะอันนี้หรือเปล่านะ ลองกดเข้าไปดูนะอันที่มีคนเยอะๆแล้วก็มีคนบอกว่ามันหาห้องช้าก็อันนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นกันแทบจะทุกคนนะบางคนก็หาห้องช้าบางคนก็หาห้องไวเกี่ยวกับเวลานะครับเพราะว่าเวลาของเซิร์ฟจีนกับของเรามันไม่เท่ากันนะของเขาน่าจะไวกว่านิดนึงนะมันก็อาจจะทำให้เวลาหาห้องอาจจะช้านิดนึงนะครับโอเคเราเข้ามาในเกมแล้วนะนี่ดูอินเทอร์เน็ตความ ping ได้อยู่ที่ประมาณ200ถึง300 400นะครับไม่เกินมากแน่นอนนะครับซึ่งบางครั้งถ้ามันกระตุกนะโทรศัพท์เรากระตุกมันก็อาจจะ ping ขึ้นถึงเป็นพันเลยก็ได้นะอาจจะเกี่ยวที่โทรศัพท์กระตุกด้วยนะครับเพราะว่าเวลากระตุก ping อาจจะขึ้นเนาะ โทรศัพท์ของผมมันก็ไม่ค่อยจะไหวมากนะครับผมโหลดมานี่ก็กระตุกมากนะฮะโอเคเนาะ อ๋อก็อาจจะแหลกๆหน่อยนะ แต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาเล่นหรอกนะผมก็มาอธิบายให้ดูว่ามันใช้แอปนี้มันดีมากนะครับเวลาอันนี้เนาะโอเคนะครับเห็นไหมปิงก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ โอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นนะถ้าสำหรับใครกระตุกก็อาจจะปิงขึ้นอย่างแบบผมเห็นไหมโทรศัพท์มันกระตุกแล้วปิงมันขึ้นนะครับอาจจะเป็นเพราะอัดคลิปไปด้วยแหละเนาะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ลองเอาแอปนี้ไปใช้กันได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็อาจจะมีปิงบ้างเล็กน้อยนะแต่เล่นไปสักพักเนี่ยไม่ปิงแน่นอนนะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากโหลดเกมนี้ผมสอนโหลดไว้แล้วนะแล้วก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แอปไว้ให้แล้วกันนะครับแล้วก็ลิงก์คลิปไว้นะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย